การเลือกใช้อุปกรณ์และเครื่องมือในการปฏิบัติเพื่อป้องกันและกำจัดแมลงและสัตว์ฟันแทะนั้นต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมและประโยชน์ด้วยเพราะอุปกรณ์และเครื่องมือแต่ละชนิดมีคุณลักษณะและความเหมาะสมกับงานแตกต่างกันคลิปนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์และเครื่องมือกำจัดแมลงและสัตว์ฟันแทะแบ่งตามชนิดของงานได้ดังนี้ อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้สำหรับกำจัดแมลง อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้กับผลิตภัณฑ์วัตถุอันตรายชนิดผงหรือฝุ่น ดัสเตอร์ หนึ่ง ชุดลูกยางพร้อมก้านพ่น ลักษณะทรงกลมหรือรูปไข่ทำมาจากยาง ภายในบรรจุวัตถุอันตรายชนิดผง ปริมาณประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กรัม ส่วนปลายของลูกยางประกอบด้วยหลอดหรือท่อโลหะขนาดเล็ก ขณะใช้วัตถุอันตรายจะพ่นออกมาเป็นผง กระจายอยู่ในวงจำกัด ข้อบ่งใช้ เหมาะสำหรับนำไปใช้กำจัดมด แมลงสาบ ปลวกตามบริเวณรอยแตก รอยร้าวเล็กๆ และบริเวณที่เข้าถึงยาก หรือบริเวณที่ไม่ต้องการใช้น้ำเช่น บริเวณที่มีไฟฟ้าเป็นต้นข้อควรระวัง อุปกรณ์ชนิดนี้ขณะใช้อาจฟุ้งกระจายออกนอกพื้นที่เป้าหมายได้ อาจเกิดการระคายเคืองต่อผิวหนัง ตา และระบบทางเดินหายใจ ไม่ติดทนพื้นผิวที่ใช้งาน การบำรุงรักษา หลังการใช้ต้องทำความสะอาดทันที อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้กับผลิตภัณฑ์วัตถุอันตรายชนิดน้ำหรือน้ำมัน หนึ่ง ถังฉีดอัดลมแบบพกพา Hand Sprayer ลักษณะเป็นทรงกระบอก ความจุประมาณ หนึ่ง ลิตร ห้า ลิตร และ สิบ ลิตร หัวฉีดที่ใช้ทั่วไปมี สาม ชนิดได้แก่ แบบรูปพัด แบบโคนหรือแบบกรวย ที่สามารถปรับขนาดการฉีดได้ และแบบเจ็ตที่สามารถใช้ฉีดในระยะไกล หรือฉีดเข้าซอกแคบๆ หัวฉีดชนิดนี้ต้องใช้แรงอัดลมที่เกิดจากการปั๊มกระบอกสูบด้วยมือ ข้อบ่งใช้ ใช้สำหรับฉีดวัตถุอันตราย กำจัดแมลงที่ต้องการให้มีฤทธิ์ตกค้าง เช่น มด แมลงสาบ ยุง แมลงวัน เป็นต้น การฉีดจะต้องฉีดรอบๆ ทั้งภายในและภายนอกอาคาร วัตถุอันตรายที่นำมาใช้จะต้องผสมกับน้ำก่อน นับเป็นเครื่องมือที่นิยมใช้ในงานกำจัดแมลง สอง เครื่องยนต์ฉีดแรงอัดต่ำ Low Pressure Pump ลักษณะเป็นเครื่องมือที่มีแรงอัดสูง ขับเคลื่อนโดยใช้ไฟฟ้ามอเตอร์เครื่องยนต์เบนซิน ข้อบ่งใช้ ใช้กับวัตถุอันตรายที่ต้องผสมน้ำก่อนใช้ เหมาะสำหรับใช้ฉีดในงานที่มีพื้นที่กว้าง หรืองานที่ต้องใช้แรงอัดสูง เช่น ฉีดใต้ต้นไม้ สนามหญ้า ใต้ถุนเป็นต้น หรือใช้ในการฉีดเพื่อป้องกันและกำจัดปลวก สาม หัวอัดวัตถุอันตรายลงดิน Injector Rod ลักษณะรูปร่างเป็นท่อโลหะ ขนาดยาวประมาณ หนึ่ง เมตร คล้ายตัวที ขนาดความกว้างของท่อที่ใช้ประมาณ ห้าทับแปด นิ้ว หรือ สี่ทับแปด นิ้ว หรือ สามทับแปด นิ้ว วัสดุที่ใช้ทำท่อส่วนมาก เป็นสแตนเลส เพราะไม่เป็นสนิม ส่วนปลายของหัวอัดจะมีรูเล็กๆ จำนวน สองถึงสี่ รู ตามความต้องการของผู้ใช้ เพื่อเป็นทางออกของวัตถุอันตราย ส่วนปลายท่อจะตันค่อนข้างแหลม เพื่อสะดวกเวลากดลงดิน อุปกรณ์ชนิดนี้ในต่างประเทศจะมีเครื่องมือสำหรับบอกปริมาณการไหลของวัตถุอันตราย ติดไว้ที่ด้ามจับหรือบริเวณที่ต่อกับสายยางที่มาจากเครื่องยนต์ฉีดแรงดันต่ำ ข้อบ่งใช้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการอัดวัตถุอันตรายลงใต้ดิน สี่ เครื่องพ่นหมอกควัน Thermal Fogger ลักษณะเป็นเครื่องมือที่ใช้กับวัตถุอันตราย ชนิดที่ต้องผสมน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันก๊าซ ก่อนใช้มี สอง ชนิดคือ ชนิดขับเคลื่อนโดยใช้ไฟฟ้า และใช้เครื่องยนต์เบนซิน ข้อบ่งใช้เหมาะสำหรับใช้กำจัดยุง แมลงวัน แมลงสาบ และแมลงบินอื่นๆ ในการอบควันจะต้องปิดอาคาร เพื่อไม่ให้มีอากาศถ่ายเทเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ปัจจุบันได้มีการพัฒนาเครื่องพ่นหมอกควัน ชนิดใหม่ที่ออกแบบมาให้มีการเผาผลาญที่สมบูรณ์จึงไม่ก่อมลภาวะ มีความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงาน มีประสิทธิภาพสูง สะดวกต่อการใช้ฉีดพ่นได้ทั้งสองทิศทาง คือทั้งซ้ายและขวา ดูแลง่าย และมีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงชนิดต่างๆ เช่น ยุง แมลงวัน แมลงสาบ มด ขณะใช้วัตถุอันตราย จะแตกกระจายออกเป็นละอองเล็กๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับการปรับอัตราการไหลของน้ำยา ห้า เครื่องพ่น ยู แอล วี Ultra Low Volume Sprayer ลักษณะเป็นเครื่องมือที่ใช้กับวัตถุอันตรายที่ต้องผสมน้ำหรือน้ำมันก๊าซมี สอง ชนิดคือ ชนิดขับเคลื่อนโดยใช้ไฟฟ้า และใช้เครื่องยนต์เบนซิน เครื่องมือชนิดนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือ สามารถพ่นวัตถุอันตรายออกมาเป็นละอองเล็กๆ มีความละเอียดและลอยปะปนในอากาศได้เป็นเวลานานทำให้อากาศในบริเวณที่พ่นมีวัตถุอันตรายสูง ข้อบ่งใช้ใช้กำจัดแมลงบินชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดี เช่น ยุง แมลงวัน แมลงบินอื่นๆ เครื่องมือชนิดนี้มีหลายขนาด ทั้งที่ใช้กับขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ในการฉีดพ่นจะต้องปิดอาคารให้มิดชิด หก กับดักแสงไฟ หรือเครื่องดักแมลง Light Trap ลักษณะเครื่องมือชนิดนี้ไม่มีการใช้วัตถุอันตรายเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ใช้แสงไฟล่อแมลงให้มาเล่นไฟ แล้วติดกับดักแสงไฟที่ใช้คือ แสงที่เกิดจากหลอดไฟฟ้าสีม่วง Black Light ข้อบ่งใช้ ใช้สำหรับดักแมลงภายในอาคารเช่น แมลงวัน แมลงเล่นไฟเป็นหลัก อาจรวมถึงยุงด้วย อุปกรณ์และเครื่องมืออื่นๆ หนึ่ง สว่านเจาะพื้น Hammer Drill ใช้เจาะพื้นผิว เพื่ออัดวัตถุอันตรายลงไปในพื้นผิวต่างๆ สอง กล่องใส่เหยื่อกำจัดปลวก Termite Bait Station ลักษณะและข้อบ่งใช้มี สอง ชนิดคือ หนึ่ง กล่องใส่เหยื่อบรรจุชนิดไม้ หรือกระดาษที่ชุบวัตถุอันตราย กล่องใส่เหยื่อชนิดนี้มี สอง แบบคือ กล่องใส่เหยื่อที่ใช้สำหรับปลวกที่อยู่ใต้ดิน และกล่องใส่เหยื่อที่ใช้สำหรับปลวกที่อยู่เหนือดิน สอง กล่องใส่เหยื่อบรรจุชนิดไม้ หรือกระดาษที่ไม่ได้ชุบวัตถุอันตราย เป็นกล่องที่นำไปวางไว้ที่สถานีตรวจปลวก เพื่อล่อปลวกให้มากินเหยื่อ สาม ปืนหยอดเจล หรือเหยื่อกำจัดแมลงสาบ Bait Gun Cockroach Gel ลักษณะและข้อบ่งใช้ มีรูปร่างลักษณะคล้ายปืนสำหรับใช้หยอดเจลเพื่อกำจัดแมลงสาบหรือมดบางชนิด สามารถกำหนดให้เจลไหลออกมาเป็นหยดๆได้ขนาดเท่าๆกัน ปืนหยอดเจลจะต้องใช้คู่กับเจล ชนิดที่เป็นหลอด และต้องมีขนาดที่พอดีกับปืนนั้นๆ สี่ กาวดักแมลงวันและกาวดักแมลงสาบ Fly Trap and Cockroach Trap ลักษณะและข้อบ่งใช้ เป็นแผ่นกาวหรือกาวเหนียว ใช้เพื่อดักจับแมลงมีรูปร่างแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานดังนี้ ถ้าใช้ดักจับแมลงบิน จะใช้แผ่นกาวที่มีลักษณะคล้ายริบบิ้นหรือกล่องที่ใส่สารฟีโรโมน แขวนไว้เพื่อล่อให้แมลงมาเกาะ หรืออาจมีลักษณะเป็นกาวบรรจุขวด เมื่อจะใช้ให้ใช้แท่งไม้พันด้วยกาวเหนียว ติดตั้งไว้ที่บริเวณที่มีแมลงชุกชุม เมื่อแมลงมาเกาะจะติดกาวที่ดักไว้ ถ้าใช้ดักจับแมลงคลาน จะใช้กาวเหนียวชนิดแผ่นวางไว้ ในที่มีแมลงคลานชุกชุม อาจใช้ร่วมกับเครื่องใช้ไฟฟ้ากำจัดแมลงได้ ห้า เครื่องมือตรวจหาปลวก Termite Detector ลักษณะข้อบ่งใช้ เป็นเครื่องมือช่วยตรวจหาปลวก โดยใช้ระบบฟังเสียง หรือระบบจัดการเคลื่อนไหวของปลวก หรือจับหาอุณหภูมิที่แตกต่าง หรือระบบอื่นๆของปลวกที่อาศัยอยู่ภายในโครงสร้างของอาคาร เช่น ในช่องว่างของผนังปูน ผนังไม้ ในอิฐก่อตู้ประกอบแบบ built-in ด้วยเนื้อไม้ ใต้กระเบื้องเป็นต้น หก อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้สำหรับกำจัดหนู ลักษณะและข้อบ่งใช้ เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ร่วมกับวัตถุอันตรายกำจัดหนูชนิดเหยื่อสำเร็จรูป ซึ่งได้ผลดี และปลอดภัยกว่าใช้วัตถุอันตรายเบื่อหนูโดยตรง และสามารถป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับคนและสัตว์เลี้ยงได้ ลักษณะของอุปกรณ์ชนิดนี้มีรูปแบบแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม สภาพของงาน สิ่งแวดล้อม และนิสัยของหนู เช่น กล่องใส่วัตถุอันตรายกำจัดหนู Rat Bait Station กับดักตีตาย Snap Trap หรือกรงดักหนูเป็นต้น และนอกจากนี้การดูแลรักษาเครื่องมือให้อยู่ในสภาพที่ดี นับเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่ง เพราะจะช่วยให้การปฏิบัติงานทำได้อย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการประกอบการตัดสินใจเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับสัตว์และแมลงที่ท่านต้องการกำจัดให้ได้นะครับ ฝากติดตามชมคลิปสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ในคลิปต่อไปด้วยนะครับ